สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ถ่ายอยู่ในอริโซนาดูสิ ฝนตกลงมาเป็น snow เลยเป็นไอ oh my god นี่ฉันอยู่อริโซนาหรือฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหฟ้ามืดฟ้ามัว เพื่อนๆดูสิ โอ้โห ขอล้างสวัสดีค่ะ คลิปนี้ถ่ายจากมุมหน้าร้านนะคะเพื่อนๆ เห็นบอมันมี snow snow มันตก มันตกหลายหลาย มือนี่ เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่อยู่อริโซนามา มื้อนี้เป็นมื้อแรกเด้อที่มี snow ดูสิ ร้านยังไม่เปิดนะ เราถ่ายเต็มที่เลยนะเพื่อนๆ พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องนะ ได้ยินบอได้ยินบอเมืองร้อนแต่มี snow นะคะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้นะคะเป็นไงหน้าร้านนะคะ นี่มุมหน้าร้านนะ ฝากติดตามคลิปนะคะ ช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ <laughs> หน้าร้านค่ะ snow ตกค่ะ อยู่อริโซนาบอกเคยเห็นเด้อมีแต่อยากไปเล่น snow อยู่แถวเออแฟลกสแตฟแถวเคซอนอะไรพวกนี้นะ ยังไม่มีโอกาสไปนะ นี่ก็ดูจากมุมหน้าร้านไปก่อนนะ ผมมีความสุขมากเลยอ่ะเพื่อนๆ วันนี้ถ่ายนิดนึงก่อนเนาะ บอกค่อยมีเวลาเด้ ไว้โอกาสหน้านะ โอกาสหน้าจะถ่ายเยอะๆเลย ถ้ามันตกอีกนะ ตกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเราได้รูปมานิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงในคลิปให้ดูนะคะ แบบ รูปเราโอเคมากๆเลย หนาวแบบหนาวเริ่มหนาวแบบหนาวมากๆเลย อุ้ยฝรั่งล้อหล่อเดินผ่านไปข้างหลัง <laughs> พอได้ถ่ายได้ถ่ายหลังก็ยังดีอะ ดูสิ เห็นไหมรถเยอะแยะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเลยนะเย็นนี้นะ เตรียมตัวตายนะเย็นนี้นะ ซุปเซิร์ฟนะ ขายดิบขายดีแน่นอน ต้มยำวันทันข้าวของทุกอย่างเลยนะ โอเค วันนี้ก็ดูกันเบาๆแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็จะหาว่าให้ดูอย่างดูแต่บนภูเขาเด้อ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ถ่ายอยู่ในอริโซนาดูสิ ฝนตกลงมาเป็น snow เลยเป็นไอ oh my god นี่ฉันอยู่อริโซนาหรือฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ฟ้ามืดฟ้ามัว เพื่อนๆดูสิ โอ้โหขอลา
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะ ค่ะ